ตามข่าวกีฬากันต่อนะครับ การแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์ประเทศไทยครับ สแตมอภิวัฒน์ วงศ์ธนานนท์นะครับทำเวลาดีที่สุดในรุ่นซูเปอร์ไบค์ 1,000 ซีซีครับ จักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์ประเทศไทยครับ รายการ Nexter BRIC Superbike Championship 2025 สนามที่ 4 นะครับ ตัดสินแชมป์ประจำปีครับ โดยจะมีการโดยความเร็ว 2 race ในสุดสัปดาห์นี้ ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ ผลในรอบคัดเลือกรุ่นใหญ่ที่สุดของประเทศไทยครับซูเปอร์ไบค์ 1,000 ซีซีจัดอันดับสตาร์ทนะครับในสนามตัดสิน ปรากฏว่าตำแหน่ง pole position ตกเป็นของสแตมอภิวัฒน์วงศ์ธนานนท์ครับดีกรีแชมป์เอเชียและจ่าฝูงจาก East NJT Racing นะครับทำเวลา 1 นาที 36.157 วินาทีดีกว่าอันดับที่ 2 ครับมิกซ์ธนัทละอองปลิวครับดาวรุ่งจากเอนิมิสึฮอนด้าทีมคริสต์มาสนะครับเพียง 0.187 วินาทีเท่านั้น ส่วนในรุ่น Super Stock 1000 ซีซีครับตำแหน่ง pole position เป็นของนักบิดชาวแคนาดาครับโคลินบัตเลอร์จากบัตเลอร์เลสซิ่งนะครับทำเวลาต่อรอบ 1 นาที 40.032 วินาที และก็มีทางด้านของนูด้าครับอภิเดชบุญศรีจากฮานุยาเลสซิ่งทีมนะครับ ขออภัยนะครับฮานุยาเลสซิ่งทีมเพิ่มสินทรานสปอร์ตพรเจริญก่อสร้างนะครับทำเวลาอยู่อันดับที่ 2 ครับ ตามอยู่ 1.482 วินาทีครับ